สวัสดีครับวันนี้เฮียเป้งวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่หว่างเรอัลมาดริดพบกับแมน ซิตี้ เรอัล มาดริด คาร์โล อันเชลอตติเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนได้รับข่าวดีเมื่ออันโตนิโอ รูดิเกอร์และดาวิด อลาบาหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาซ้อมอย่างเต็มรูปแบบได้แล้วเมื่อวันจันทร์และคาดว่าทั้งคู่จะสามารถเป็นตัวเลือกได้ อย่างไรก็ตามลูกาส บาสเกสยังต้องรักษาอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าขณะที่เอแดมิลิเตาและดานิเอลกาบาคานต่างต้องพักยาวจากปัญหาที่หัวเข่า ในขณะที่ยังต้องระมัดระวังกับอาลาบาอย่างเข้าใจได้แต่การกลับมาของรูดิเกอร์ อาจทำให้ออเรเลียงชูอาเมนีสามารถกลับไปเล่นมิดฟิลด์ส่วนจูดเบลลิงแฮมที่ติดโทษแบนในเกมลีกไม่ได้มีผลอะไรในฟุตบอลยุโรปแมน ซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปน ไม่เสี่ยงใช้งานรูเบน ดิอาสและนาธานอาเกในเกมสุดสัปดาห์ที่ชนะนิวคาสเซิลแต่ทั้งคู่ก็มีโอกาสกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งสำหรับเกมนี้แจ็คกรีลิชก็อาจจะหายเจ็บโคนขาหนีบเป็นตัวเลือกได้เช่นกันแต่มานูเอลอาคานจีต้องพักหลายสัปดาห์จากปัญหาที่กล้ามเนื้อต้นขาส่วนออสการ์บ๊อบและโรดรีเอนันเดสยังชวดเหมือนเดิม เออร์ลิงฮาแลนด์มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์หากทำประตูที่ ห้าสิบ ในแชมเปี้ยนลีกได้ในคืนวันพุธซึ่งจะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดและยิงทะลุหลักดังกล่าวได้เร็วที่สุดในรายการนี้ สิบเอ็ด ตัวจริงตามคาดเรอัลมาดริด สี่ สี่ สอง ติโบ กุกตัว เฟเดริโก วันเวเด อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ราอูล อาเซนซิโอ แฟกลองเมนดี้ โรดริโก เอดูอาโด กามาวินกา ออเรเลียง ชูอาเมนี ตูดเบลลิงแฮม คีลิเยน เอ็มบัปเป้ วินิซิอุส ทูเนีย แมนซิตี้ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เอเดซอน มาเอส ริโก ลูอิส รูเบน ดิอาส นาธาน อาเก ยอสโก กวาดิโอน นิโก กอนซาเลส ซาวินโย แบร์นาโด ซินวา เควิน เดอบรอย โอมา มามูด เออร์ลิง ฮาแลนด์ ผู้ตัดสิน อิสวาน โควัต โรมาเนีย เรอัลมาดริดบุกคว้าชัยมาได้ก่อนในเกมที่อังกฤษ ดังนั้นนัดนี้พวกเขาจะเล่นได้ง่ายกว่าส่วนแมนซิตี้ต้องมาเดินหน้าบุกแบบไม่มีทางเลือก ซึ่งนั่นอาจเข้าทางราชันชุดขาวที่เก่งในเกมโต้กลับเจ้าถิ่นเองก็เป็นเต้ยในฟุตบอลยุโรปอยู่แล้วเชื่อว่าเล่นในรังแบบนี้ด้วยมีโอกาสที่จะเอาชนะเรือใบสีฟ้าย้ำชัยได้เลย ผลที่คาดเรอัลมาดริดชนะแมนซิตี้ สามต่อ สอง